มอนมอน อ่าเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
อืมได้แล้วเห็นไหม เดินได้แล้วเอาอีกข้างเอาเราเอาข้างหลังมีสีแดงอีกอันหนึ่ง ข้างหลังนั้น ที่มันเหลืออันเดียว
ตามไป
รูปคนยิงไม่ลงเหรอพี่เปล่า รูปคนยิงตรงหัวลองดูได้ว่าล้มไหม สีขาวๆตรงตรงหัวใกล้ๆจะถึงหัวมัน เนี่ยยิงตรงแถวๆเนี้ยตรงตรงใกล้ๆจะโค้งๆนั้น ลองยิงดูมันจะล้มไหม เออล้มแล้วเห็นไหมเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก เออเห็นไหมล้มแล้วเนี่ยเอ๊ะหมาม้ายังยิงไม่ล้มเลย
เอาอีกเลย
เออ อ่า เอาตรงตรงใกล้ๆหัวหัวมันมันจะล้มง่ายกว่า อย่าไปยิงตรงตัวมันตัวมันไม่ยอมล้มที
นี่นาท้าย
ยิงได้เออ
นาท้ายตรงนี้มันสักนิดอ่ะ
เออ
เทคนิคไม่คือยิงกล้องนิ้วไง
ใช่ใช่
เอาเอาไว้เซลเนี่ย
อันนี้คือไม่ต้องซ้อน <laughs> เป็นเอง
นี่คือ การ
ยิงตรงหัวมัน
ยิงต้องหัวมันจะลูก
ตรงโค้งๆนั้นโค้งๆตรงใกล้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 ๆปลายหัวมันจะล้มง่ายกว่าตรงตัวมัน
อ่าเนี่ยเลยเลยกังดีเลียวอะไรกล้องหนองจ้าแต่ในเปิดใจเหลือน เครื่องนี้เทคนิคไหม
เออเก่งนั่นแหละถูกแล้ว อ่าหล่นหมดเลยนี่ <laughs> ไอ้เบานี้มันไม่เบาเหมือนกันนะ
นี่มันเล็กเดียวไม่กับคุณเลย
นะครับ
เล็กนี้เล็กนี้อันเดียวใช่ไหม
อันนี้อันนี้จะหน้ากว่านะแต่ว่าเล็กเนี้ยที่ที่ที่ทำนี่ได้มาตรฐานหมดเลย
อืม
ครับความน่าจะเท่ากันนะครับสิบสิบมิลเหมือนกัน แต่อันนี้ได้มาตรฐานวะ
อืม
อันอันนี้ใช่ไหมเออผมว่าแต่มันถึงลุงบึ้งบึ้งบึ้งเลย
อันนี้ว่ามันจะสั้นไปนิดนึงอันนี้ว่ามันจะยาว ที่เอามาตามตามนู้นเลย
ตามกติกาเลย
ครับตาม
ค่ะอ่า
ครับนี่หน่อยถ้าที่ไม่
ถ้าทาสีไหมครับทาสีกับไปยืนทาสีนะสีจะใจสี
เป็นลูกหุ่นยนต์อ่ะ
หายใจหายใจเข้าลึกๆแล้วก็เล็งยิงมันจะแม่น
มันสูงต่ำเลย พอแล้วยัง พอแล้วนะเออได้แล้วให้ผมมายิงกัน